ตอนนี้สังคมของเราเนี่ยก็มีข้อถกเถียงกันเยอะ แบ่งออกเป็น2ฝ่าย ไม่ใช่เฉพาะที่หมอที่มาคิดเห็นถกเถียงกันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรักษาคนกัมพูชา คือในทางการแพทย์เนี่ยผมต้องเรียนทุกท่านตรงๆเลยอย่างนี้ว่า ถ้าเป็นหมอเป็นพยาบาลเนาะ ถ้าเราเห็นคนไข้ฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต หรือมีภาวะฉุกเฉินใดๆ ที่สมมุติว่าเขาล้มลงไปต่อหน้าเรา เขากำลังจะคลอดลูก เขามีเลือดออกนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นชนชาติใดนะ หมอพยาบาลละเลยไม่ได้ อันนี้เป็นหลักสากล แล้วก็เป็น ผมว่าความเป็นมนุษย์นะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ทุกคนยอมรับได้ ในจุดนี้ผมว่าไม่ได้มีข้ออะไรที่ต้องมาถกเถียงกัน คือถ้าเราเห็นคนกัมพูชาล้มลงต่อหน้าเรา เราจำเป็นต้อง CPR ต้องให้เลือดเขา จำเป็นต้องทำคลอดให้เขานะ ถูกแสะ ถูกแทง ถูกเสียบ ผมว่าโดยธรรมชาติมนุษย์ทุกคนทำช่วยกันหมดนะ โดยเฉพาะแพทย์พยาบาล ต้องช่วยเขาแน่ๆ แต่ทีนี้มีข้อถกเถียงกันอยู่ตรงที่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาก็ทำสงครามกับเราถูกไหม แล้วปรากฏว่าเขาอ่ะก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในประเทศเขานะ ยังอยู่ในประเทศของเขา เขาก็ติดต่อมาว่าเอ้ยมีคนเจ็บคนป่วยคนนู้นคนนี้ที่จำเป็นอยากจะส่งมารักษาบ้านเรา จุดนี้ครับที่เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าจะต้องขบคิดกัน ซึ่งคนส่วนหนึ่งก็ไม่เอารักษา เพราะว่าโอ้โหรักษาไปคุณก็กลับมายิงเราอยู่ดีถูกไหม แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมองว่าโอ้โหเนี่ยมันมีสัญญาต่างประเทศนะจริยธรรมของแพทย์อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าคนที่พูดอย่างนี้โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่ไปปฏิบัติงานจริง เพราะว่าเราจะเห็นคุณหมอที่อยู่ในพื้นที่จริงเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาทำไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกว่าโรงพยาบาลเราเขาก็ยิงถล่มจนเละเทะไปหมดแล้วอย่างเงี้ยจนแม้แต่ประชาชนเนี่ยประมาณ 300,000 คนก็ยังไม่มีที่อยู่อาศัยอยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเนี่ยคนสองกลุ่มนี้ก็ต่างกัน เอาประชาชนส่วนใหญ่อะผมว่า 90% น่ะก็ค่อนข้างเห็นต่างกันตรงที่ว่า 90% ก็จะมองว่าเฮ้ยไม่ต้องไปรักษาหรอกนะแต่ผมว่าจะมีสัก 5-10% น่ะในบ้านเราก็ยังเห็นอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆที่ก็ยังถกเถียงอยู่ว่าเฮ้ยสำคัญนะจริยธรรมนู่นนั่นนี่นะ ผมก็เลยคิดวิธีออกมาแล้ว ซึ่งต้องย้ำนะว่าเป็นถ้าทำได้จริงเนี่ยมันจะเป็นข้อดีกับประเทศมากเลย แล้วก็จะหมดข้อถกเถียงกันไปเลย แล้วก็ย้ำด้วยว่าไม่อันนี้ไม่ใช่การพูดประชดนะครับ อันนี้เป็นการพูดจริงๆนะครับ ต้องบอกทุกท่านนะ บางคนที่ฟังแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดประชด เพราะว่าผมพูดจริงๆนะเนี่ย คนที่มีความคิดเห็นว่าการรักษาเป็นเรื่องที่ต้องทำต้องรับคนไข้กัมพูชาต้องรับทุกอย่างที่เขาอยากส่งมา ท่านไม่ได้คิดผิดนะผมว่า ท่านก็ต้องรวบรวมคนกลุ่มนี้เอาไว้กลุ่มหนึ่ง แล้ว ใช้คนกลุ่มนี้แหละครับเพราะว่ามีหลากหลายมากเลยมีหมอก็มีเต็มไปหมดเลยนะหมอที่คิดอย่างนี้นะ ก็ไปรวมกันไปสร้างศูนย์เป็นโรงพยาบาลสนาม อยู่แถวชายแดน ย้ำนะนี่ไม่ได้พูดประชดนะนี่จริงๆนะเพราะว่าถ้าท่านทำอย่างนั้นได้เนี่ยท่านจะรักษาชื่อเสียงของประเทศไทยไว้ได้เลย เราจะไม่มีข้อถกเถียงกันเรื่องนี้อีกแล้วนานาชาติเนี่ยก็จะต้องชื่นชมเราแน่นอนว่าโอ้โหคนไทยเนี่ยยังมีทีมนะแม้แต่ตามสงครามนะ ยังมีทีมที่ออกไปอยู่บริเวณชายแดนเพื่อที่จะรักษาทหาร รักษาประชาชนของคู่อริ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรักษาคนไทยด้วยนะรักษาฝั่งตรงข้ามด้วย ไปอยู่ตรงชายแดน นะครับปราสาทอะไรก็แล้วแต่แนวชายแดนนะ ผมว่าคนกลุ่มนี้มีมากพอสมควร รวบรวมเงินรวบรวมทองกันไป นะครับ เพื่อสิ่งที่ท่านพูดถึงอ่ะคือท่านเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นจริยธรรมมันเป็นสัญญา ที่เราควรจะต้องทำมนุษยธรรมรวมกันไปครับ ไปทำเป็นโรงพยาบาลสนาม นะครับอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องไปสั่งให้คนอื่นไป ท่านลงไปเอง ลงไปทำ ใครมากัมพูชาจะมาอะไรท่านรักษาเลย ด้วยทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่ รักษาด้วยหลักมนุษยธรรมที่เราเชื่อ ถ้าเราทำแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนสรรเสริญผมยังสรรเสริญเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไปตามหลักการที่ถูกต้องจริงๆที่ท่านอยากจะมีมนุษยธรรมท่านก็ไปตั้งโรงพยาบาล สนามตรงนั้นรับชาวกัมพูชาเข้ามาช่วยกันรักษาได้อย่างเต็มที่ นะครับประเทศไทยก็จะรอดพ้น จากการที่เราต้องมาทะเลาะกันว่าใครจะลงไปจะต้องรักษาไหมเราก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วเพราะว่าเรามีหน่วย ของคนที่เห็นด้วยอยู่แล้วว่าต้องรักษาเขาไปอยู่ตรงนั้นไปอำนวยความสะดวก ให้เขาไปเลย นะครับผมคิดว่าหมดเลยข้อต่อว่าประเทศไทยแล้วไม่ต้องเถียงกันด้วย หมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลที่ service คนไทยมากมายอยู่แล้วนะและไม่ได้อยากจะลงไปในพื้นที่เกิดเหตุท่านก็ service ของท่านต่อไปไม่ได้มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร ในคนที่ว่าหมอว่าคุณไม่มีมนุษยธรรมไร้จริยธรรมคุณก็ต้องรวมตัวกันไป รวมตัวกันไปแล้วก็ไปอยู่ตรง ชายแดน นะ พยายามใช้ทรัพย์สินส่วนตัวให้มากที่สุดของตัวเองด้วยนะผมย้ำนะต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้พูดประชดนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะคนถ้าผมพูดออกไปอย่างเงี้ยคนก็จะหาว่าหมอมาพูดประชดไม่ได้ประชดอันนี้ผมพูดจริงๆเลยท่านต้องทำแบบนั้นเลย ใช้เงินตัวเอง ใช้เลือดตัวเองนะเตรียมไว้บริจาคถ้ามีคนที่ต้องเสียเลือดต้องได้เลือดท่านก็เตรียมเลือดมาให้เขา ผมคิดว่าถ้าท่านทำอย่างนั้นได้เนี่ย มนุษยธรรม จริยธรรมแพทย์เนี่ยมันจะไม่อยู่ในตำรา มันจะปรากฏให้สังคมไทยได้เห็น คนไทยจะชื่นชมท่าน และแม้แต่คนต่างประเทศ ทั่วโลกคนกัมพูชาเอง ก็จะชื่นชมท่านมาก ๆ เลย แล้วก็ชื่นชมคนไทยด้วย อันเนี้ยถ้าท่านทำอ่ะประเทศไทยได้หน้าแน่นอน แล้วก็เป็นทางออกที่จะทำให้คนไทยที่มีความเห็นแตกต่างกันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ อย่าอยู่ส่วนกลาง แล้วสั่งให้หมอที่อยู่ชายแดนไปทำพยาบาลที่อยู่ชายแดนไปทำบางทีเขาทำไม่ได้ เพราะว่าครอบครัวเขาถูกยิงที่ทำงานเขาถูกทำลาย เขารับไม่ได้กับการที่จะไปทำอย่างนั้นจริงๆก็ไม่เป็นไรเราก็กันพวกคนพวกนี้ออกมา ท่านเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ลงไปเสริมในส่วนนี้ ไปทำให้เขาทำให้โลกเห็นครับว่าคนไทยอะมีมนุษยธรรม มีจริยธรรมจริง ๆ นะครับ และนั้นนะคือสิ่งที่เป็นประโยชน์จะไม่ใช่แค่การพูดเป็นวาทกรรมที่เอาไว้พูดหล่อๆเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่จะทำให้พวกเรากลับมาปรองดองกันได้ แล้วทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ย้ำนะ ผมไม่ได้พูดประชดนะ อันนี้เรื่องจริงนะทำแบบนี้ครับ แล้วคำตอบของทุกปัญหาในประเทศจะคลี่คลายลงไปได้เยอะในเกี่ยวกับการรักษาคนไข้เรื่องกัมพูชานะครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ